ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮา นะครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะพี่น้องเด้อ ครับก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา ตามมานำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันที่1นะพี่น้อง1สิงหาคม2567เอารัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ407 041ครับเด็กล่างก็ออก46เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เลขบ่เข้าได้พี่น้องแต่ว่าเลขชุดวิ่นเพิ่นนะพี่น้อง ครับ1สิงหาคม2567เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว บนล่างวิ่งรูด3กับ7บ่มาจักตัวเด้พี่น้องแต่ว่าชุดนี้เพิ่นมีนะครับเนาะ46นะครับ เลขในตารางมี46เนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นจับตัวเด่นผิดนะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ จะจอดนะครับพี่น้องเห็นสัตว์เนี่ย วันที่16นะพี่น้องเนาะ16สิงหาคม ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับ ที่พ่อแต้มเขียนนั่นเลขในตารางนะพี่น้องเด้อ3 9 4 5 1 6นะครับ ครับนี่คือเลขในตารางนะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับมานี่ส่วนเด่นนะพี่น้องเด้อ บนล่างนะครับ5กับ6นะครับ ครับจับคู่เลยพี่น้อง51 53 59นะครับ6พี่น้อง61 63 69นะครับ ครับเน้นสองหางพี่น้อง ครับเพิ่นเน้นมาให้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮามักตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับก็มีเลข3ตัวเนาะพี่น้อง451 461นะครับพี่น้อง ครับ สามหางพี่น้อง ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับ16สิงหาคม2567เนาะพี่น้องเนาะเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับหรือ FC มักก็จับเอาในนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อที่บ่มักถ้าเพิ่นจับคู่มาเฮาก็สามารถจับเอาในนี้ นะครับ เอาอันนี้เพิ่นจับให้จังซี่เนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นเราอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเฮามักสอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ขอให้โชคๆมันๆขอให้เข้าปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม